ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ผมก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์กับเรื่องราวของชีวิตมนุษย์เราที่เปลี่ยนแปลงไปในโลกยุคดิจิทัลเนี้ยนะครับโดยเฉพาะยุคของโรคภัยโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ที่เรากำลังเผชิญร่วมกันทั้งประเทศอยู่นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเราจะต้องอยู่ในยุคของโควิด สิบเก้า ไปกันอีกนานแค่ไหนนะครับซึ่งก็มีความคิดเห็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังจากคุณ Professor ยูวาน ฮารารีนะครับซึ่ง Professor คนนี้นะครับหรือว่าศาสตราจารย์คนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่เขียนหนังสือที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยอย่างเซเปียนนะครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับซึ่งศาสตราจารย์ยูวาน ฮารารีเนี่ยนะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโลกของเราเนี่ยหลังยุคโควิด สิบเก้า ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ฟังซึ่งเขาก็ได้สัมภาษณ์ของทาง Podcast Channel New โฟร์ ของทางประเทศอังกฤษว่าโลกหลังยุคโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโลกเราจะเจอกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับซึ่งก็มีเว็บไซต์ของทางประเทศไทยอย่างเพจเขียนไว้ให้เธอนะครับซึ่งก็เป็นของคุณธนาเทียนอัจฉริยะนะครับแล้วก็เว็บไซต์ Everyday Marketing นะครับก็ได้แปลนะครับส่วนหนึ่งมาในเว็บไซต์ของเขานะครับซึ่งผมก็จะมาสรุปให้คุณผู้ฟังฟังนะครับว่าเขาได้แสดงความคิดเห็นถึงโลกหลังยุคโควิด สิบเก้า ไว้ว่าอย่างไรบ้างซึ่งน่าสนใจแล้วก็น่าจะลองฟังมุมมองของเขาดูนะครับเพราะว่าหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยนะครับสามารถเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของโลกของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคที่กำเนิดมนุษย์ถ้ำมาเลยนะครับทั้งประวัติศาสตร์การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแล้วก็ยังคาดการไปถึงอนาคตด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังมาลองฟังมุมมองของเขากันดูดีกว่านะครับว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับประเด็นแรกเลยนะครับเขาบอกว่าโอ้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามมนุษย์โลกเราเนี่ยก็จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้แต่ผลกระทบของวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกเรายังไงบ้างนะครับประเด็นแรกเลยนะครับเขาบอกว่า เราจะเกิดการทดลองทางสังคมครั้งใหญ่กันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสังคมเรานะครับก็ได้ทดลองการใช้ชีวิตในโลกของยุคดิจิทัลบางอย่างนะครับ เช่นมหาวิทยาลัยนะครับที่สอนอยู่เนี่ยก็ได้มีการเริ่มเกินนำร่องนะครับในเรื่องของการสอนออนไลน์เนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะพลิกกลับมาสอนออนไลน์แบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอเกิดวิกฤตครั้งนี้นะครับ เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วโลกเลยนะครับ ก็ถูกบังคับให้จะต้องมาทำการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์ ทุกอย่างจะถูกเอามาสอนผ่านทางออนไลน์เนี่ยภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์นะครับ คุณครูนักเรียนนักศึกษาต้องมาเรียนรู้ทักษะเรียนรู้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนในการสอนออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่โอ้โหเริ่มทำกันมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ยังไม่ค่อยเต็มรูปแบบ แต่พอวิกฤตครั้งนี้ขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าต้องโอ้โหถูกบังคับเลยนะครับ ให้มาเรียนรู้การเรียนการสอนออนไลน์กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งเรื่องประเด็นการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยก็มีสองกระแสนะครับ คุณผู้ฟัง หนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่า โอ้ มันก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับ สร้างความเท่าเทียมนะครับ เด็กที่อยู่ไกลๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนวิชาเดียวกับเด็กในตัวเมืองได้ เรียนกับอาจารย์คนเดียวกัน ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลารถติด ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะย้ายตัวเองนะครับ เข้ามาอยู่ในเมือง ก็สามารถเรียนวิชาเดียวกัน เรียนกับคุณครูคนเดียวกับเด็กที่อยู่ในเมืองได้แล้วนะครับ โอ้ อันนี้เป็นเรื่องประเด็นที่ดีมากๆเลยของการเรียนการสอนออนไลน์ แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่ผมก็ได้สอนอยู่ แล้วก็อีกหลายๆมหาวิทยาลัยเลยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมีกระแสตีกลับมาแล้วนะครับ แต่ก่อนอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะครับ ก็เป็นคุณครูนะครับที่มีปัญหาในการที่จะต้องเรียนรู้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการสอนออนไลน์ ส่วนเด็กๆเนี่ยนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยโหเขาก็แน่นอนนะครับ หลายๆคนเลยนะครับ เขาก็มีความสนุกสนานนะครับ เขาก็รู้สึกชอบนะครับ เพราะว่าไม่ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ไม่ต้องเดินทางไปเรียนหนังสือกันในโรงเรียน ไม่ต้องเดินทางกันไปในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในเมืองนะครับ ต้องผจญกับปัญหารถติดนะครับ แต่พอเขาได้มาเรียนออนไลน์ในสัปดาห์แรกเนี่ย เขาก็มีความสนุกแล้วก็มีความสุขกันอย่างมากเลยนะครับ เท่าที่ผมคุยกับเด็กนักเรียนของผมนะฮะ บางคนเนี่ยก็บอกว่า โอ้โห ตื่นมานะครับ แปดโมงนะครับ ฟันยังไม่ทันแปรงเลยนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ก็สามารถเรียนออนไลน์กับคุณครูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ แต่พออาทิตย์หนึ่งผ่านไป มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับคุณผู้ฟัง เริ่มมีเสียงบ่นจากเด็กแล้วนะครับว่าโอ้บางวันนะครับต้องเรียนกันวิชาละสามชั่วโมง บางวันเนี่ยเรียนกันถึง สองสาม วิชา ช่วงเช้าเรียนสามชั่วโมง พักเที่ยงบ่ายโมงกลับมาเรียนอีกสามชั่วโมง แล้วไหนตอนเย็นยังจะต้องเจอเรียนอีกสามชั่วโมงอีก นั่งหลังขดหลังแข็งกันนะครับ มันไม่เหมือนโต๊ะเรียนนะครับ คุณผู้ฟัง บางคนเนี่ยก็ต้องที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ไม่มีโต๊ะเรียน ไม่มีห้องส่วนตัว ยิ่งตอนนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย หลายๆคนก็ไปทำงานไม่ได้ ก็ต้องทำงานกันจากที่บ้านนะครับ ครอบครัวพี่น้องก็อยู่กันเต็มบ้าน เขาก็โอ้ประสบกับปัญหาเรื่องสภาวะจิตใจเรื่องความตึงเครียดเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะบางครอบครัวเนี่ยก็โอ้น่าสงสารมากเลยนะครับ มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เขาต้องมารับรู้ความเครียดของคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าโอ้ตอนนี้รายได้ที่บ้านเริ่มลดลง แล้วจะไม่ให้เขาสนใจไม่ให้เขาเครียดได้ยังไงครับคุณผู้ฟัง แถมเขาจะต้องมานั่งเรียนอีกนะครับ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยคุณครูเนี่ยนะครับ ก็พอคิดว่าลูกศิษย์เนี่ยต้องมาเรียนมาสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็คิดว่ากลัวว่าลูกศิษย์เนี่ยจะไม่ได้ความรู้ไปอย่างเต็มที่ ก็ทีนี้ทำยังไงครับ สั่งการบ้านนะครับ สั่งการบ้านเยอะมากกว่าเดิม เพราะว่าก็คาดหวังนะครับ คุณครูเขาก็มีเจตนาที่ดีนะครับ ก็คาดหวังให้เด็กนะครับ ไปเรียนรู้กันเองเพิ่มเติมที่บ้านนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่ากลัวว่า โอ้ ไม่ได้มาเรียนที่ห้อง ไม่ได้มาเรียนกันเจอตัวเจอหน้ากัน กลัวจะความรู้ไม่ได้ไปเต็มที่นะครับ ก็สั่งการบ้านเลยครับ คุณผู้ฟัง ตอนนี้นะครับ โอ้ เด็กๆนะครับ การบ้านนะครับ เยอะกันมากกว่าเดิมกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สั่งกันเยอะขึ้นทุกวิชาเลยนะครับ ตอนนี้เด็กเริ่มบ่นเริ่มเครียดกันมากๆแล้วนะครับ คุณผู้ฟังก็ต้องดูนะครับว่าโอ้หลังจากวิกฤตครั้งนี้ผ่านไปนะครับ ไอ้การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันจะต้องปรับยังไงนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดนะครับ ระหว่างผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนนะครับ คุณผู้ฟัง ประเด็นต่อมาครับว่าหลังจากยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะเกิดความวิตกกังวล แล้วก็มีความสนใจในเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของชีวิตเนี่ยนะฮะ ทำให้มีความต้องการจากสังคมอย่างมากในการที่จะต้องเฝ้าระวังตรวจสอบ แล้วก็สอดส่องนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับว่า โอ้ ไอ้เจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันยังอยู่ไหม ใคร ติดหรือยังมีใครที่เป็นเพิ่มหรือใครที่รักษาหายแล้วกลับมาติดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีวัคซีนหรือว่าตัวยาที่รักษาได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเกิดความหวาดกลัวไอ้เจ้าเน็กโควิดนะครับ หรือว่าโอ้ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่า มันจะกลับมาใหม่หรือเปล่านะครับ ทำให้เราอาจจะมองข้ามสิทธิส่วนบุคคลกันไปได้อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็โอ้เป็นประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าโอ้ถ้าเกิดมันจะต้องเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับ ประชาชนนะครับ เขาบอกว่าเขายอมนะครับ แลกกับโอ้ความปลอดภัยในเรื่องความเป็นความตาย การที่จะต้องไปติดเชื้ออะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกเขายอมแลกกับการถูกตรวจสอบถึงกายภาพแล้วก็การเดินทางนะครับ ว่าจะต้องไปไหนมาไหนมาบ้างนะครับ คุณผู้ฟัง สำหรับเวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวของชีวิตมนุษย์เราในยุคดิจิทัลเนี่ยกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแนะนำติชมรายการ ก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ทางเพจ Facebook Digital Media เอส ที หรือว่า Facebook อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือทุกครั้ง พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์